ล้างกับน้ำส้มสายชู โคดีโคดี โอ้โห เหมาะอีลำเดือคุณผู้ชมสวัสดีครับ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 คุณผู้ชมมาเจอกันเแล้วนะครับ เหมาะเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ได้ของอร่อยมาอีกแล้วนี่ วันนี้โครัฉันได้ไส้ใหญ่มานะครับผมนี่ทุกท่าน เห็นไหมนี่ วันนี้โครัชานจะอุบสูตรของโครัชานเองนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องก่อนนะครับผมครับผมเครื่องปรุงก่อนนี่ พริก ข้าวมิ้นพริกแดง เกลือชูรสนะครับตามด้วยน้ำมัน ตะไคร้ครับผมกระเทียมหอมหัวใหญ่มะเขือเทศ ขิงข่าข้าวมิ้นสดนะครับผมพริกใบมะกรูด อันนี้ต้นหอมผักชีเดี๋ยวเรา โอ้เยอะอยู่นะโอ้เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ดูโอ้โห นี่มาเดี๋ยวหั่นก่อนนะครับผม โอ้ล้างกับน้ำส้มสายชู เมื่อกี้เนี่ยยุงก็มาแล้วนะครับผม ตกทุกวันคนอะตกได้ตกดีนะครับทุกท่าน อุ้ยตก อยู่เครื่องก่อน ดูเยอะเหมือนกันนะทุกคน ข้าวยุงกล้องไหม นี่ข้าวมิ้นสดนี่แหละ บวกขิงครับผม ข่าครับผม ตะไคร้นะครับ ใส่นี่เลย กระเทียม หอมหัวใหญ่ครับ ใบมะกรูด ยุง พอแล้วครับ ว้าว เครื่องก่อน เอาละครับผม โอ้เยอะอยู่นะเยอะอยู่นะ ธรรมดาที่ไหน พริกแดงครับ หมดเลย มีขมิ้น โคนโอ้โหหอมมาก นิดหน่อยนะครับเมื่อกี้ใส่ไปแล้ว แล้วก็ผงนัว ผงนัวก็ใส่ไปแล้ว ขอละน้ำมันก็แค่นี้ก็พอแล้ว โคดีโคดี ปิดฝาวางบนเตา ไปครับผม วางไว้ประมาณ5 นาทีเราค่อยมาดูกันนะครับผม
A few moments later.
เดี๋ยวมาดูกันครับผ่านไปแล้ว5 นาที1 2 3
Wow.
โอ้โหน้ำแห้งแล้วครับผม เดี๋ยวเราใส่น้ำก่อนนะครับ เอาละ ก็ปิดฝาไว้ประมาณ10 นาที
A few moments later.
ผมเดี๋ยวมาดูกันครับไรหรือยัง โอ้ย ไฟ โอ้โห ไรแล้วนะครับผมมา ชิมแล้วครับครับผมฝนหยุดตกแล้วกินข้างนอกนี่แหละครับผมโอ้ดูก็จะตกอีกแล้วนะ ต้องรีบกินแล้วมาใส่ต้นหอมผักชีนิดหน่อยนะครับผม ยุง ฝนหยุดตกก็ยุง โอ้โหควัน เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม มันหอมของกลิ่นของเครื่อง พวกสมุนไพรมันนั่นนะครับผม เอามาใส่ต้นหอมผักชีลงไปแล้วก็ ต้มเปื่อยๆแบบนี้นะครับอบเปื่อยแบบนี้โอ้อร่อยมากครับทุกท่านเลยมาครับผมไม่ต้องพูดเยอะได้หิวข้าวแล้วครับมา ยุงก็เยอะครับผม อร่อยมากครับผมสำหรับคลิปนี้มานี่นะครับผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับสวัสดี